เคยบอกไว้จดจำจะไม่จน แต่เอ จดบัญชีมีประโยชน์อย่างไรนะ คำถามนี้ตอบได้ไม่ยากครับ ประการแรก การจดเป็นการเตือนความจำ เพราะในแต่ละวันเกษตรกรจะมีรายการรับเงิน หรือรายการจ่ายเงินมากบ้างน้อยบ้าง ถ้าไม่จดเก็บไว้ พอเวลาล่วงเลยนานวันเข้า ก็อาจจะลืมได้ว่ารับเงินอะไรบ้าง จ่ายเงินอะไรบ้าง ประการที่สอง การจดยังทำให้รู้ผลกำไรหรือขาดทุนในการประกอบอาชีพ โดยนำข้อมูลรายการที่จดบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆ ไปหักกับรายได้ที่จดไว้ ก็จะทราบผลว่ากำไรหรือขาดทุนเท่าใด และมีสาเหตุมาจากอะไร ประการที่สาม การจดนอกจากจะคิดต้นทุนกำไรหรือขาดทุนได้แล้ว ยังสามารถนำข้อมูลรายการที่จดบันทึกไว้ ไปใช้ตัดสินใจเลือกลงทุนประกอบอาชีพต่อไปได้ สามารถเลือกเส้นทางอาชีพในอนาคตได้เลยว่า หากอาชีพนั้นมีผลกำไรควรทำต่อ หรือเลือกไม่ลงทุนทำอาชีพนั้นต่อเพราะขาดทุน หรือควรวางแผนการลงทุนครั้งต่อไปอย่างไร จะลดต้นทุนอะไรลงได้ แล้วจะทำให้มีกำไรเพิ่มมากขึ้น ใช้บัญชีเตือนความจำ รู้ผลกำไรหรือขาดทุน ให้บัญชีช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พิชิตความจนนะครับ